สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมก็จะพามาดู skin ซาคาโมโตะริวจิที่มันชื่อโคจิ ผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่า สรุปผมผิดเองหรือว่าเกมเขาแปลผิด แต่ว่าก็เป็น skin ของ Forward Collab Persona 5 ครับ ก็ skin ม่วงนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ผมก็กดเป็น rank เพราะว่า rank มันเปิดแล้ว แล้วก็ ถ้าใครถามว่าแบบเอ้ยมันเคยมีคลิปก่อนหน้านี้ในช่องแล้วไม่ใช่หรอ ที่เป็น skin นี้นะ คือเกมเขาปรับโมเดลหน้ามาใหม่นะ ผมก็เลยจะทำอีกรอบนึง แล้วผมก็ว่าจะทำ เรียกว่าไง จะทำเป็นแบบซีรีส์ skin Persona เท่าที่ผมมีไปเลย โอ้เสียไว้ด้วย ซึ่งหวังว่าผมจะไม่เล่นแปลกๆนะ อ๋อแล้วก็ประดับที่ผมใส่ไปจะเป็น ประดับ Collab Persona ด้วยครับ แล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์ ถ้าใครอยากดูแบบมีเอฟเฟกต์หรือว่าไม่อยากดูแบบไม่มีเอฟเฟกต์นี้ก็สามารถบอกได้ครับ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าควรใส่เอฟเฟกต์ไปไหม มอร์กาน่าครับ สัตว์เลี้ยงแน่นอน แมวตัวดีตัวเดิมแล้ว ทั้งคาวบอยทั้ง forward เลยครับตานี้ ผมเกิดนี้ให้แล้วกัน ใครอยาก save ชีวิต ก็ งั้นเหรอ งั้นอ๋องั้นผมเอากลางบทให้เซียแล้วกัน มาไม่รู้อะ เชียร์ชีวิตกันเองนะเขาไม่เอา forward หรอก หรือเปล่านะ ฮันเตอร์ช่างใจ โหแล้วเขาเกิดซ้ายเลย เครื่องตรงไหนจะล็อกนะ ถ้ามีเครื่องแถวๆผมปั่นไปเลยแล้วกัน อ๋อแล้วก็ ตอนนี้ไม่ใช่สิคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกที่ผมอัดในคอม เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีเล่นแปลกๆมาก เพราะปกติผมเล่นในโทรศัพท์ แล้วก็ forward น่าจะมีแบบเลี้ยว ไม่ชินมุมบ้างแหละ เพราะว่าความเร็วเมาส์กับความเร็วมือมันไม่เท่ากันครับ อยากแบบเอานิ้วจิ้มจอแล้วลากมากเลย แต่ตอนนี้เครื่องน่าจะช้าอยู่ครับ มีปั่นช้า2คน นี่ครับ ประดับแบบ อลังการมาก อันใหญ่มาก <laughs> ใช้เมาส์เล่นแทนแล้ว แล้ว กายกรรมโดนครับ แล้วเป็นแว็กด้วย ซับยากแน่ ก็จริงๆผมว่า skin นี้มันแบบมันสวยนะแต่ผมว่ามันยังสุดได้มากกว่านี้ตอนเป็น skin สกาวแบบ เท่มาก แต่ที่ผมชอบที่สุดของ skin นี้2อย่างอย่างแรกคือแบบถ้าวิ่งอ่ะวิ่งแบบ วิ่งไปเช็ดจมูกไป รู้สึกว่าแบบมีแค่ skin นี้เท่านั้นอะแล้วก็แบบ ลักบี้ skin นี้ก็สวยแบบ ตัวอื่นใช้เด่นมากฮันก็แฉลง แล้วเหมือนตอนนี้ บอกเพื่อนก่อนว่าบิงมาแล้ว ถึงจะมาสักพักแล้วก็เถอะ แล้วก็ไอ้ Persona 5 มีทั้งสติกเกอร์อันนี้แล้วก็ emote ผ่อนคลายอยู่ด้วยครับ ผมไปช่วยเขาดีกว่า โอเคไม่ได้เอาเกาะทองมา แล้วจังหวะนี้ฮั่นปิดมาครับ ปิปเปอร์ครับ อ๋อไม่ตันไม่ตัน <laughs> อย่าแล้วอย่าแล้วอย่าแล้ว มุมเบี้ยวไปนิดนึง ปั่นก่อนปั่นก่อน รอดไหมเพื่อน น่าจะมีระยะนิดนึง จังหวะนี้ ระวังปิปเปอร์ครับ โอเคแต่ว่าผมบล็อกต่อไม่ได้เพราะผมเจ็บ สักฮิต สักนิดนึงแล้วเขาล็อกเครื่องครับ อย่าละ75ถ้าชนผมโดนเองแน่ แล้วจังหวะนี้3เครื่องครับคาวบอยต้องเข้าให้ แม้ว่าผมจะมีไทแต่ผมไม่สามารถ แล้วเขาล็อกเครื่องผมไม่หยุดเลย แล้วคาวบอยดึงติดครับ ให้คาวบอยดึงไปก่อนให้คาวบอยดึงไปก่อน ถ้าจังหวะนี้ไม้จะล้มครับแล้วไม้ล้มไปแล้ว ล็อกเครื่องไม่หยุดเลย โอ้โดนด้วยฮะ ผมน่าจะต้องกดไว้ก่อน แล้วเซียไปดึงครับ ไล่คาร์บอยไปปั่นก่อน จังหวะนี้ก็ต้องสับไม้ให้สุดครับ เพื่อให้เครื่องทัน หรือไม่ก็ทิวกันไปตั้งเกมใหม่ แล้วเครื่อง50แล้วครับ ผมว่าผมสามารถซับได้ ผมค่อนข้างเชื่อและศรัทธา เต็มเต็ม เหลือลักบี้อีก 27% ครับ แล้วเหมือนเครื่องน่าจะทันหรือเปล่า เมื่อกี้เซียน่าจะลุกเอง เท่าที่ผมคำนวณแล้ว จังหวะนี้เครื่องเตรียมแล้วครับ แล้วจุดไปเลยแต่มัน โอ้เซียตาย แล้วหั่นเอาไหม ไม่เอาครับ หั่นเอาไหมไม่เอา ถ้าเขาจับมาโซนประตูผมจะแย่ แต่ผมมีลักบี้อีก 27% จังหวะนี้ประตูเปิดแล้วครับ ได้ไหมเพื่อน โอ้โห แล้วคาวบอยดึงอย่างเท่ ฮันเปิดประตูไปเอาเขาครับ ไม้น่าจะได้ แล้วคาวบอยได้ไหม 3ได้ไหม เอาคาวบอยซับเซียต่อ นี่ครับ อีโมด Persona 5โอเค แล้วคาวบอยออกได้ครับ เนี่ยกราฟฟิตี้ของ Persona 5 ก็เป็นเกมออก3ไปครับ สำหรับคลิปนี้ skin นี้ก็มีเพียงแค่ประมาณนี้แหละครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย